สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเต็นท์เพชรคาร์เซอร์วิสนะครับผมวันนี้เรามีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นี่เลยสวยๆเลยครับ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ครับล้อเดิม ตัวนี้เป็น สองจุดสี่ สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ manual ตัวสูงครับผม Prerunner เบาะก็จะเป็นเบาะผ้าครับสีดำ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำหมดเลยนะครับผมตัวนี้ แอร์แบ็กคู่หน้าครับ สวยๆเลย เนี่ยคอนโซล ตรงประตูก็ไม่มีรอยนะครับผมคอนโซลหน้าก็ สวยๆเนียนตาเลยไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ เรามาดูเบาะหลังกันบ้างนะครับ นี่เลยเบาะหลังตัวนี้ก็กว้างครับนั่งสบายเลยนะครับผมตัวนี้จะมีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับ สามารถวางแก้วน้ำได้สองใบนะครับผม เบาะหลังกว้างนั่งสบายครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับคอนโซลส่วนใหญ่จะเป็นสีดำหมดเลยรีโวตัวนี้ นี่เลย ยางก็เป็น สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้จะเป็นขอบ ขอบสิบเจ็ดนะครับ Prerunner เราก็มาดู กันก่อน ตัวนี้เลขไมล์วิ่งไป หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบแปด โลนะครับ เป็นรถใช้งานปกติเป็นรถบ้านไม่ใช่รถประมูลครับรถบ้านแท้ๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับสนใจทีหลังเอามาคืนได้เลย ครับตัวนี้ก็ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมผ่อน เก้าพัน กว่าบาทนะครับสนใจก็สามารถติดต่อมาที่ เต็นท์เพชรคาร์เซอร์วิสได้เลยนะครับผม